แต่เรื่องปล่อยปลาดาวเนี่ยอ่านปุ๊บแบบโอ้ยพี่น้อยเขียนหนังสือดีจัง <laughs> โคตรดีเลย <laughs> ขอบคุณมากพี่ขอบคุณจากใจเลยครับผมผมบอกเลยว่าเมื่อเช้าผมพิมพ์ไปยาวมากพี่น้อยคือผมอ่านจบเมื่อเช้าแล้วแบบ คือมันมันดีมากมันซาบซึ้งมาก มันซาบซึ้งอ่ะ <laughs> ผมอ่านแล้วผมรู้สึกว่า ดีจังเลยอ่ะ มันดีมากพี่มันดีมากเลยผมเองอ่ะจริงๆอ่ะโดนคือคือคือใจก็ไม่ชอบคำว่าคำว่าโค้ชแล้วก็แล้วก็ไม่ชอบเวลามีคนเรียกว่าโค้ชหรือว่าไลฟ์โค้ชไม่ชอบเลยจริงๆพยายาม anti ต่อต่อต้านสิ่งนี้ตลอดแต่ว่าพออ่านเล่มนี้จบปุ๊บผมรู้เลยว่า นะมันเป็นมันสามารถเป็นโค้ชให้กับทุกๆคนได้เพียงแต่ว่าแบบ แบบเขาเรียกอะไรไม่รู้วิธีการเข้าไม่ถึงศักยภาพตัวเองอะไรเงี้ยผมว่าทุกคนก็เวลาเจอคนที่ทุกข์อยู่ตรงหน้าเนี่ย ถ้าคนคนนั้นมันเหมือนเป็นเหมือนเป็นปลาดาวที่มันกำลัง กำลังจะเหือดแห้งอยู่อะ เพียงแค่ว่าเราไปสะกิดปลาดาวว่าเฮ้ยทะเลอยู่ตรงนู้นอะไรเงี้ยแค่นี้มันก็มันก็ มันก็ได้ช่วยแล้วไงใช่ป่ะผมชอบอันนึงมากตั้งแต่บทต้นๆนะที่บอกว่า อะไรนะเอ่อ จะปาปลาดาวกลับไปทำไมปลากลับไปมันก็ไม่ทันหรอกอะไรประมาณเนี้ยแล้วเด็กคนนั้นก็ตอบว่าก็มันสร้างความเปลี่ยนแปลงได้อย่างน้อยก็กับปลาตัวนี้อะไรเงี้ยโหนี่มันน้ำตาไหลเผลาเลยนะตอนที่อ่านครั้งแรกอ่ะ